สวัสดีวันจันทร์ที่ สิบสาม กันยายนค่ะ มาดูอาหารเช้าและเที่ยงของเราตอนนี้นะคะ ตอนเที่ยงครึ่งกำลังดูข้าวใส่ไข่ นี่ ข้าวผัดไข่ทำจากดอกกระหล่ำนะคะ ผัดกับไข่ แล้วก็อันนี้กะเพราไก่เผ็ดๆ ส่วนฮิวก็อาหารเช้าเหมือนเดิม
Black pudding.
อืม black pudding กับไข่
Thank you, baby.
ช่วงนี้ไม่มีไส้กรอก no sausage for you.
Hmm? What?
You want sausage?
No, it's okay.
ฝนเอ่ยฝนตก จะมีใครรู้ว่าสนธยาไปไหน ไม่มีใครรู้ว่าสนธยาไปไหน สวัสดีวันอังคารที่ สิบสี่ กันยายนค่ะ เช้านี้โอกับฮิว มาทานอาหารเช้ากันที่วิลเลจชื่อเบลลิงแชมนะคะ
Are you coming?
วันนี้โอกับฮิวมาที่โบสถ์นี้เพราะว่าพอดีว่าเราไปอ่านเจอเรื่องเล่าเนาะเรื่องเล่าเกี่ยวกับหมู่บ้านเบลลิงแฮมอย่างนี้เนาะสมัยก่อนประเทศอังกฤษตอนก่อนที่จะมีกฎหมายเข้มๆเนาะก็จะมีพวกเป็นพวกเหมือนโจรที่อยู่ตามเส้นขอบชายแดนเนาะเขาเรียกว่า border reiver ใช่ไหมฮิวเป็นพวกที่แบบคอยปล้นสะดมชาวบ้านนะเนาะแล้วก็ที่โบสถ์แห่งเนี้ยเขาก็จะสร้างหลังคาด้วยหินสแลบอันใหญ่ๆเงี้ยเพื่อนๆนู่นเพื่อป้องกันพวกโจรพวกนี้มาเผามาเผาโบสถ์เนาะ Border Reiver วันนี้ฝนตกกลางร่มนิดนึง แล้วก็อยู่ที่ในหมู่บ้านนี้เนาะเบลลิงแฮมมีเรื่องเล่าว่าน่าจะเป็นเรื่องจริงแหละ เพราะว่ามีหลักฐานเห็นเป็นชิ้นเลย ก็คือมีบ้านคนรวยอ่ะ คนรวยที่เขานามสกุลลิดลี่ เขาจะไปลอนดอนไปซัมเมอร์ที่ลอนดอนแล้วปรากฏว่า เขาก็บอกให้คนที่เป็นคนรับใช้ในบ้านเขาอะเฝ้าบ้าน แล้วก็ไม่อนุญาตให้ใครเข้ามาเข้ามาในบ้านอะไรเงี้ย และทีนี้พอระหว่างที่เขาไปเนาะก็มีมีคนชาวบ้านนี่แหละ มาเคาะประตูบ้านแล้วก็มาขอพักอาศัย แล้วเขาก็มาพร้อมกับกล่องแพ็กเกจอันใหญ่ ๆ เลย อันใหญ่มาก เขาก็คนรับใช้ก็สงสารเนาะที่คนพวกนี้จะต้องหอบของหอบอะไรไป แล้วก็ช่วงนี้อากาศมันก็ไม่ดีเนาะเขาก็เลยแบบไม่ได้อนุญาตให้พักนะ เพราะว่าเขาก็ต้องทำตามที่เจ้านายเขาบอกเนาะเขาก็เลยบอกว่า เธอต้องไปหาที่พักที่อื่นนะ ไม่อนุญาตให้พักที่นี่ แต่ว่าเธอสามารถฝากแพ็กเกจไว้ที่นี่ได้อะไรเงี้ย เดี๋ยวมาเล่าต่อ ในช่วงศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด นะคะเพื่อนๆ พวกกลุ่มโจรปล้นสะดมพวกนี้จะเรียกว่า Border Reiver นะคะ ก็คือเป็นกลุ่มโจรที่เป็นทั้งชาวสกอตติชแล้วก็ทั้งชาวอังกฤษค่ะเพื่อนๆ กลับมาที่เรื่องเล่ากันต่อนะคะ อันนี้คือหน้าตาของลีฮอลนะคะ ก็คือบ้านของคนรวยตระกูลลิดลีนะคะเพื่อนๆ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เนาะ พอ คนที่เขามาขอพักอาศัยเขาทิ้งแพ็กเกจเอาไว้ แล้วเขาก็ไปหาที่พักอาศัยที่อื่น พอตกดึกตกกลางคืนมาปุ๊บ คนรับใช้ที่อยู่เฝ้าบ้านสามคน ก็จะมีผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายสองคนเนาะ คนรับใช้ที่เป็นผู้หญิงชื่ออลิสนะคะก็เริ่มสังเกตเห็น ตอนที่ไฟทุกอย่างมันมืดแล้วอะเลยแต่ตอนกลางคืนเขาจุดเทียนนะเนาะเขาก็รีบไปบอกคนรับใช้อีกสองคนที่เหลือที่ชื่อริชาร์ดกับเอ็ดเวิร์ดอะเนาะเฮ้ยฉันสาบานได้เลย ฉันเห็นแพ็กเกจมันขยับได้จริงๆ พอเอ็ดเวิร์ดได้ยินแค่นั้นนะคะเพื่อนๆไม่รอช้าเลยค่ะ ใช้ปืนเนี่ยยิงแพ็กเกจปั้ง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 แล้วก็มีเลือดไหลออกมาจากแพ็กเกจค่ะ เขาก็เลยเปิดดูว่าในแพ็กเกจห่อนั้นเป็นอะไร ก็เป็นผู้ชายค่ะ ศพผู้ชายตายเพราะโดนยิง แล้วก็ที่คอก็ห้อยนกหวีดเป็นทำจากเงินเอาไว้ เขาก็เลยเริ่มจะเดาเหตุการณ์ออกแล้วว่า อ๋อ นี่คงให้คนแบบมาแอบซ่อนในพัสดุในแพ็กเกจ แล้วก็พอตกดึกเราเข้านอนกันแล้วก็คงจะแบบออกมาปลดล็อก แล้วก็เป่านกหวีดเรียกพวกที่เหลือมาปล้นแน่เลยอะไรเงี้ย เขาก็เลยไหวตัวทัน เขาก็เลยพากันไปเรียกระดมชาวบ้านแถวนั้นนะคะ ให้มาช่วย เพราะว่ากำลังจะมีโจรมาปล้นอะไรเงี้ย เขาก็ซุ่ม ซุ่มรอแล้วก็มีอุปกรณ์มีอะไรไว้ต่อสู้เพียบ แล้วเขาก็รอจนเวลามันค่ำมากๆ เขาก็เริ่มเป่านกหวีด พอเป่านกหวีดปุ๊บ ไอ้โจรพวกนั้นที่มันซุ่มอยู่มันก็ออกมาค่ะ ชาวบ้านกับคนรับใช้ทั้งสามคนก็เลยช่วยกันต่อสู้ค่ะ จนโจรก็มีโจรตายบ้างนะคะ แล้วก็ปกป้องบ้านได้ไม่โดนปล้นนะคะเพื่อนๆ พอตื่นตอนเช้ามาตื่นเช้ามาปรากฏว่าศพที่เขาต่อสู้กันเมื่อคืนนี้เคลียร์หายไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ ก็เหลือไว้แค่ศพของชายคนนั้นที่อยู่ในแพ็กเกจค่ะเพื่อนๆ ก็เลยไม่รู้เลยว่าชายคนนั้นชื่ออะไร แล้วก็โจรกลุ่มนี้เป็นโจรกลุ่มไหน เพราะว่าจับไม่ได้ เนี่ยค่ะ โอก็เลยมาตามหาว่าแพ็กเกจนั้นที่ถูกฝังไว้ที่โบสถ์เนี่ยคืออยู่ที่ไหน แล้วเราก็มาเจอค่ะเพื่อนๆ แพ็กเกจอันนั้นนะถูกบรรจุอยู่ในหีบหินเนี่ยค่ะ แล้วก็ฝังอยู่ที่โบสถ์แห่งนี้ค่ะเพื่อนๆ โอเค ตอนนี้เรากำลังเดินไปดูแคท แคดดี้เวล เขาบอกว่าไม่เคยหยุดไหลเลยน้ำที่นี่ น้ำจากบ่อนี้นะคะ เขาเรียก well เนาะก็แปลว่าบ่อแล้วกัน <laughs> เขาบอกว่าเขาเคยเอาไปไว้ใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาพวกศีลจุ่มอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เอาไปดื่มเพื่อรักษาอาการเจ็บป่วยด้วย ก็เลยลองดูค่ะ
Thank you, darling. Never mind. Dick's not that.
อุ้ย Taste like
Sewage?
sink. Taste no, shut up. Good luck, good luck, good luck.
Good luck. Not to get food poisoning.
อันนี้ด้านในภายในโบสถ์นะคะ ขอบอกเลยว่าบรรยากาศเย็นเยือก มี angel เหมือนภาพวาดที่โอเห็นอยู่ที่ปราสาทชิลลิงแฮมเลยอะ แบบมีปีก
And the priest going all the way back to fifteen eighty-four. Yes.
เก่งมากเลยอ่ะ คนโบราณเลยเพื่อนๆสร้างโบสถ์ ด้วยหิน สุดยอดเลยอ่ะ โอ้ชอบดูผลงานศิลปะที่เขาทำเป็นกระจกสีๆอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ สวยมากเลย เสร็จแล้วนะคะ ภารกิจมาดู Long Pack ของเรา มันเป็นคำโบราณนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆจำได้ที่ป้ายอ่ะเขียนว่า Lang Pack ก็คือ L A N G Lang Pack มันเป็นคำโบราณ สมัยก่อนเขาเรียกคำว่า long ที่แปลว่ายาวเขาเรียก Lang Lang Pack พอปัจจุบันคำมันก็เปลี่ยนไปจาก Lang กลายเป็น Long ค่ะ ขากลับเราก็แวะ ที่ร้าน butcher ประจำหมู่บ้านค่ะ แวะซื้อไส้กรอกกลับบ้าน เขาเคลมว่าเขาอร่อยแล้วก็เป็นต้นตำรับ เราก็ลองชิมดูซิค่ะเพื่อนๆ ดินเนอร์วันนี้นะคะ เป็นข้าวผัดอเมริกันค่ะ <laughs> ข้าวก็ทำจากดอกกระหล่ำค่ะ แล้วก็ หอมหัวใหญ่ นี่ Right Hugh enjoy your dinner. Shut stop it.
Thank you. Wash my fingers now.
ครั้งแรกที่ฮิวกินข้าวผัดอเมริกัน
Is this American fried rice?
No such a thing, American fried rice in America.
No, you made it up. You just made it up.
It's no, it's in Thailand. It's invented by Thai people.
Oh. This is not really rice though, is it?
No, it's not alright.
It's really good.
Try. Let's see you what you think.
I think it's um, chicken with some cauliflower and a bit of an egg. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Okay.
Mm. All right, baby. Thank you.
ดินเนอร์วันนี้นะคะ เป็นเบอร์เกอร์ค่ะ เบอร์เกอร์เป็นเนื้อวัวผสมกับเนื้อหมูค่ะ มะเขือเทศนี้ปลูกเองในสวน ส่วนอันนี้ของฮิวแบบไม่มีแป้ง Bon appétit.
Thank you, darling. Where do these tomatoes come? I didn't see you buying them in Tesco.
From the garden.
Wow.
เพื่อนๆคงไม่อยากรู้หรอกแต่ว่าอยากเล่า <laughs> ว่าทำไมโอไม่เล่าเรื่อง Lang Pack อะไรให้เสร็จอยู่ที่โบสถ์ทำไมโอต้องมาอัดเสียงต่อที่บ้าน เอาจริงโอกลัวผี <laughs> กลัวเล่าเล่าอยู่อัดคลิปอยู่โอกลัว <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่มาเข้ามาดูช่อง OH Life Vlog ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ vlog ต่อไปค่ะ บ๊ายบาย